ก็ไม่เป็นไรมาฉันจะยืนอยู่
ได้เอามาให้
แต่อย่ามาหาป้า
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
ใน วาระดิถีปีใหม่ 2551 นะครับเห็นน้องๆทุกคนซึ่งมืดไม่ได้มาก็ขอให้มืดมาด้วยนะฮะวันนี้ ก็ขอตั้งจิตอธิษฐานอัญเชิญอำนาจศักดิ์สิทธิ์แห่ง พระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่แบ๊กและพี่เล็กและครอบครัว เคารพนับถือดวงพระวิญญาณสมเด็จพระนเรศวรมหาราชหลวงพ่อแดงพระเจ้าตากสิน และมีจิตวิญญาณเสด็จปู่ร5นะครับ ช่วยโปรดดลบันดาลพระราชทานพรให้ พี่เล็กพี่แบ๊กและพี่เล็กและครอบครัวทุกคนนะครับ ท่านหลานให้มีพลานามัยที่แข็งแรงมีจิตใจที่แข็งแกร่ง แล้วก็ เป็นมิ่งขวัญดูแล น้องๆทุกคนที่กำลังจะตามมานะครับแล้วก็ให้มีโชคลาภสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับเป็นดอกผู้การของคนขอคน จะมีเงินมีทองตลอดปี 2551 นะครับ มาแล้วพี่
หุ้นโตเลย
มาแล้วลูกเอาต่อเอา
มาโต จะได้เห็น
สายสัมพันธ์สายสัมพันธ์
โอเคครับ
ก็ละ
ขอบคุณ
เสนอหน้าแต่ไม่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ